อวดเบอร์แรงยังคงคลั่งรักและขี้อวดสุดๆ เรียกได้ว่าไม่เคยแผ่วล่าสุด เปิดคลิปสาดความหวาน เฟย์พรปวี ของขวัญวันเกิดมาให้ พร้อมเปิดอกยอมรับแมนๆว่าตัวเอง ขี้อวด เปิดตัวว่าคบหาดูใจ และเรียกกันว่าแฟนแบบเต็มปาก ก็ต้องบอกเลยว่าพระเอกมาดเข้มอย่างหนุ่มบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ ขึ้นแท่นคลั่งรักและขี้อวดเกินเบอร์สุดๆ ขยันสาดซีนหวานๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง กับแฟนสาวเฟย์พรปวี ให้คนโสดอิจฉากันอยู่เรื่อยๆเลย และล่าสุด
อะไรอะ
เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม
อะไรอะ
2565 ที่ผ่านมา
อะไรอะ
ก็ได้มีการเปิดคลิปน่ารักขณะอยู่บนรถกับแฟนสาว
ของฉันเหรอ ของฉันเหรอ
โดยงานนี้ค่ะกล้องจะไปที่แฟนสาวค่ะเฟย์พรปวีค่ะ
อะไรอะ
และก็มีเสียงหนุ่มบอยปกรณ์สอดแทรกออกมาเป็นระยะค่ะ กับอาการหัวเราะน่ารักของแฟนสาว พร้อมแคปชั่นว่า ทุกคนครับ แฟนให้ของขวัญวันเกิดครับ แฮชแท็กใช่ไงแฮชแท็กขี้อวดไงครับอิอิ งานนี้ค่ะทำเอาสาวเฟย์พรปวีค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ในทันทีว่า บอกไม่ลงทำเอาหนุ่มบอยปกรณ์ค่ะ ก็เลยรีบเข้ามาตอบกลับว่า มาเคยบอกอีอีทำเอาค่ะเพื่อนพ้องคนบันเทิงและ FC แฟนคลับค่ะต่างแห่คอมเมนต์แซวความน่ารักของคนคลั่งรักและขี้อวดเกินเบอร์ สุดๆ อย่างหนุ่มบอยปกรณ์กันเยอะมากเลยล่ะค่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
ของฉัน
อะไรอะ ของฉันเหรอ ของฉันเหรอ อะไรอะ
Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday.